ในวาระมหามงคลดลสวัสดิ์ จอมกษัตริย์เอกองค์พระทรงศรี ผ่านพิภพเลอศักดิ์วงจักรี พระภูมิร่มเกล้าของชาวไทย ทรงเจริญพระชนมายุ หกรอบนักสัตลุวรสมัย กราบอัญเชิญคุณพระรัตนตรัย อำนวยชัยให้พระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี คณะผู้บริหาร ข้าราชการ พนักงาน และเจ้าหน้าที่ สำนักงานเทศบาลเมืองลพบุรี
โรงเรียนเทศบาลสามระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี จัดโครงการให้ความรู้จักรยานขาไถ Balance Bike เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อคัดเลือกตัวแทนนักกีฬาขาไถของทางโรงเรียน เพื่อส่งเข้าแข่งขันในระดับที่สูงขึ้นต่อไปค่ะ ที่โรงเรียนเทศบาลสามระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี นางมรกตจันทรารัตน์ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลสามระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี เป็นประธานเปิดโครงการให้ความรู้จักรยานขาไถ Balance Bike เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อคัดเลือกตัวแทนนักกีฬาขาไถของทางโรงเรียน เพื่อส่งเข้าแข่งขันในระดับที่สูงขึ้นต่อไปค่ะ โดยนางมรกตจันทรารัตน์ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลสามระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ได้กล่าวถึงวัตถุประสงค์ของการจัดโครงการจักรยานขาไถ Balance Bike เฉลิมพระเกียรติ เพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สอง พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้เด็กปฐมวัยได้ออกกำลังกายเพื่อพัฒนาการที่สมวัยรอบด้าน สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง และใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ รวมทั้งยังเป็นการค้นหาตัวแทนนักกีฬา เพื่อเข้าร่วมแข่งขันในระดับที่สูงขึ้นต่อไปค่ะ ทางโรงเรียนเทศบาลสาม ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี จึงได้จัดโครงการในครั้งนี้ โดยได้มีการอบรมให้ความรู้แก่นักเรียน และการให้นักเรียนได้ลองปฏิบัติด้วยตนเอง โดยมีคณะครูดูแลอย่างใกล้ชิดค่ะ ทั้งนี้กระทรวงมหาดไทยและกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น ได้สนับสนุนกีฬาจักรยานขาไถ และได้จัดเป็นโครงการแข่งขันจักรยานขาไถ Balance Bike เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมสนับสนุนให้เด็กปฐมวัยได้ออกกำลังกาย เพื่อพัฒนาการที่สมวัยรอบด้าน สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง และใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ตลอดจนเป็นการประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญในพื้นที่ สัมผัสวิถีชีวิตชุมชนท้องถิ่น กระตุ้นเศรษฐกิจ ฐานรากให้เกิดรายได้ในระดับครัวเรือนและชุมชนอีกด้วยค่ะ ก่อนจากกันวันนี้รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ต้องขอขอบคุณนายแพทย์วราศักดิ์ไกรฤกษ์ กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรี ที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ด้วยดีเสมอมาค่ะ ติดตามรับชมข่าวคราวความเคลื่อนไหวของเทศบาลเมืองลพบุรีได้ใหม่ ในช่วงข่าวต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ